โครงการสุขภาพดีมีรายได้กับเอนไซม์หว้างเหวียนเป่านะครับผมสุภวัฒน์ยอดประจันนะครับวันนี้ก็ยังตระเวนอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เอนไซม์หว้างเหวียนเป่านะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ผมชื่อนายไพบูลย์รอดเสมอครับ
คุณลุงไพบูลย์รอดเสมอนะครับอีกหนึ่งท่านครับคืออาจารย์ราชวงศ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับวันนี้เรามาพบปะกับผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เอนไซม์หว้างเหวียนเป่านะครับให้อาจารย์ช่วยพูดคุยกับทางคุณลุงนะครับว่าก่อนที่จะมารู้จักกับเอนไซม์เนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ได้ ลุง
เออ
ลุงครับเล่าให้ฟังนะครับลุงเป็นโรคอะไรบ้างก่อนที่จะดื่มเอนไซม์นี่ครับ
เป็นโรคเบาหวานครับ
ครับ
เป็นโรคเบาหวานโรคความดัน
ครับ
โรคไขมัน
ครับ
เป็นโรคอัมพฤกษ์
ครับ
อืม
ตอนเป็นโรคอัมพฤกษ์ในหมอก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นตีบแล้วครับ
อ่าครับ
เราพูดก็ไม่ค่อยชัด
<laughs> พูดไปก็ชัด
ครับ
อ่าฮะ
แล้วมาอยู่มาแล้วผมมามาฟังวิทยุ
อ๋อมาฟังวิทยุนี่แหละใช่ไหม
ครับ
ครับผม
มาฟังวิทยุแล้วไปผมก็หมุนหมุนไปหมุนมาพอมาเจอเขา เขาพูดบอกเรื่องเอนไซม์ผมก็เฮ้ยผมก็เลยมาฟังดู
ครับ
พอมาฟังดูผมบอก เอ้เราจะนอนรอความตายหรือไงเนี่ย
อืมคิดตอนนั้นที่เราเป็นอัมพฤกษ์อยู่ใช่ไหมครับ
เรา ครับ
อ่า
แล้วเราจะมานอนรอความตายอยู่ถ้าเรานอนอยู่งี้เราตายนะ
ครับ
แล้วอีกหน่อยเราก็มีคนมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้นะ
อืมถ้ามีก็ดี
เออ
ถ้าไม่มีแล้วจะยุ่ง
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอยู่มาแล้วก็ผมฟัง อ่า ที่รายการนี้ผมก็จดจดเบอร์
จดเบอร์โทรไว้
จดเบอร์โทรไว้
จากรายการวิทยุ
ครับ
ครับผม
แล้วผมก็โทรไปหาเขาครับ
ครับอ่าฮะ แล้วเขาแนะนำคุณลุง
เออ เขาโทรไปแล้วก็ไปติดติดต่อแล้วเขาก็มามาหาครับ
วันที่ผมมาหาคุณลุงนะครับ
อ่า
ครับ
เห็นบอกว่าคุณลุงมีอาการปวดเข่าเดินไม่ค่อยได้ไม่อยากเดินเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
โอ้โห ไม่อยากเดินเลยครับ
เป็นไงมันเดินแล้วมันปวด
มันมันเป็นยังไงครับ
มันเมื่อยครับมันเมื่อยมัน
อ๋อ
มันเมื่อยมันไม่อยากเดินไปไหนเลยนะครับ
อืม
แม้แต่ไปกินน้ำตู้เย็นเนี่ยยังเกาะตู้เย็นแล้วยังกินไม่ได้นะครับ
เหนื่อยด้วย
อืม
มันเหนื่อยครับเนี่ย
เห็นผมมาผมมาวันนั้นเห็นลุงพูดก็ไม่ชัดด้วยมันเป็นยังไงครับลิ้นไม่ลิ้น
ลิ้นมันแข็งครับมันเป็นเป็นอัมพฤกษ์ครับ
ลิ้นแข็งพูดไม่ชัดด้วยวันนั้น
เริ่มเป็นอัมพฤกษ์อ่อนๆแล้ว
ครับผม
ครับ
อ่าอาการบอกเตือนแล้ว
ครับ
ครับ
ได้ไปหาหมอบ้างไหมครับก่อนที่จะมาดื่มได้ไปหาหมอบ้างไหมครับ
ผมก็ไปครับ
ครับหมอให้ยามากินหรือยังไง
หมอให้ยามากินจนกินจะไม่ไหวอยู่แล้วครับ
ไปหาหมอนี่เขาว่าไงหมอเขาตรวจสุขภาพเราแล้ว
ตรวจ เอ่อ ตรวจบอกว่าลุงเป็นเป็นเบาหวานนะเป็นเบาเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมัน
ครับ อ่าฮะ โอ้โห
มีหลายโรคก็ปวดหัวเข่าเป็นโรคเกาต์โรคอะไรด้วยครับ
ศูนย์รวมโรคเลย
ทั้งหมดมันหกหกโรคเลยครับ
หกโรค
คิดว่าตัวเองไม่รอดแน่เลย
ครับ
อืม
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วผมก็บอกว่า นอนนอนผมก็นอนคิดอยู่หลายคืนเป็นเดือนนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ที่ไหนเขาว่ายาดีผมก็ศึกษาก่อนครับ
ครับอืม
อืม
ศึกษาว่าเอ๊ะคนนั้นบอกยาต้มดีอะไรดี
อ่าฮะ
ผมก็มามาฟังวิทยุบอกยี่ห้อนั้นดีนี่
ครับ
ผมก็มาคิดพิจารณา ผมเคยซื้อยาอย่างอื่นมากิน
อืม
หมดหมดเยอะครับ
อ่าฮะพยายาม
แต่
ก็ยังไม่ดีขึ้น
ดิ้นรนที่จะ
แต่
อ่าบำรักษาตัวเองว่างั้นเถอะ
แต่มัน แต่แต่มันไม่ดีขึ้นครับ
ครับ
หลังจากที่มาดื่มเอนไซม์เนี่ยครับที่ผมแนะนำให้ลุงได้ดื่มเนี่ยอาการเป็นไงครับ
อาการดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแบบไหนครับเล่าให้ฟังนิด
การเดินการเดินการไปไหนนะ ตอนนั้นผมไปเดินเนี่ยผมเดินได้ประมาณสักยี่สิบวาก็เหนื่อยละ
เหนื่อยแล้ว
เออตอนนี้เช้าหนึ่งอะ ผมเดินได้ประมาณกิโลกว่าครับ
โอ้จากเดินยี่สิบวานี่ก็เหนื่อย
ชาอืม
เออ
หอบต้องหยุดพัก
ฮะ ครับ
ตอนนี้เดินไปเป็นกิโล
ฮะ
เดินได้แล้ว
ครับ
แล้วลิ้นที่บอกว่าชาพูดไม่ค่อยชัดตอนนี้เป็นไงครับ
เดี๋ยวนี้ความชั่วดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นแล้วนะ
อืม
บ่นขึ้นเยอะ บ่นได้พูดได้นะ
<laughs> บ่นได้พูดได้ครับ
และตอนที่เราเป็นเนี่ยสี่ห้าโรคเนี่ยใจไม่ค่อยสบายนะนะหดหู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ถึงบอกว่าตายแน่ครับ
ตายแน่แต่ตอนนี้สบายใจยัง
แต่ตอนนี้ก็บอกว่าเมื่อเช้านี้แฟนบอกว่าเดี๋ยวแกก็เป็นอีกวันเอ๊ะเราเจอยาดีแล้วจะเป็นยังไงเราเป็นจะเป็นยังไงอีกวะอย่างนี้
อืม เออ
อ่า
อืม
ตอนนี้บอกผมบอกว่าผมเจอยาดีครับ
ฮะ ครับครับ
อืม
ความจริงก็ผมไม่อ่านดูก็ไม่ใช่ยาครับ
อ่าใช่ครับไม่ใช่ยาฮะ
อ่า มันเป็นไอ้ไอ้ อะไรนะ
เอนไซม์
เอนไซม์บำรุงร่างกายนะครับ
อ่าใช้ในการฟื้นฟูดูแล
อืม แล้ว
ครับ
ร่างกายครับ
ลุงดื่มยังไงครับ
เราวิธีดื่มฮะ
ครับ
ผมเอามีใส่น้ำร้อนครับ
อืม
ดื่มกี่ครั้งวันหนึ่ง
วันนี้ผมดื่มสามเวลาครับ
เช้าเที่ยงเย็นเลย
โอ้ เช้าเที่ยงแล้วก็เย็น
ครับ
อืมคุณลุงดื่มมานานยังครับเนี่ย
ผมดื่มมาสองกล่องครึ่งแล้วครับ
สองกล่องครึ่ง
ครับ
สุขภาพก็ดีขึ้น
ครับ
นะเดินไม่ได้ก็เดินได้
ได้
อ่าอาการทางอัมพฤกษ์อ่อนๆ
ครับ
ก็หายไป
ครับ
ความเหนื่อยความหอบต่างๆอาการโรคพวกได้ไปหาหมอกลับไปไหมที่ว่าไขมันเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
นี่ หมอเขานัดวันที่สามเมษายนนี้ครับผมจะไปตรวจอ่า
สามไหนนะ
วันที่สามสามพฤษภาโทษครับ
<laughs> สามพฤษภา
เออวันที่สามพฤษภาผมจะไปเจาะอ่า
ครับ
เจาะไอ้เบาหวานเจาะไขมันดูครับ
อืมไปเจาะเลือด
อืม
แต่เมื่อคราวที่แล้วผมไปเจาะ
เพื่อตรวจดู ครับ
อ่าเบาหวานผมขึ้นครับประมาณ อ่าเท่าไหร่ร้อยสามสิบ
อืมร้อยสามสิบ
ความความดันยังขึ้นขึ้นอยู่ครับประมาณประมาณร้อย
อืม
เอ่อร้อยเอ่อเก้าประมาณเก้าสิบร้อยสี่สิบครับ
อ่ายังถือตัวบนสูงนิดนึง
อ่า ครับ
ครับผม
แต่ตะกอนนะครับร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืมตอนนี้ลดลงมาบ้างแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวจากวันที่หลังจากวันที่สามจะมาถามลุงใหม่โทรศัพท์มาถามใหม่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วลุงเดี๋ยวจะให้เดินให้ดูนะว่าแข็งแรงขนาดไหนแต่ว่าลุงยืนยันไปเลยว่าโรคต่างๆที่พูดมาที่เราว่ามันหายเพราะเอนไซม์ลุงยืนยันไปเลยว่า
ครับอยากให้คุณลุงพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มี
อ่า
ครับผม
อาการ
แน่
ป่วยทางร่างกาย
แน่นอนครับคนที่เดินป๊อกแป๊กโปเปียเนี่ย
อ่าฮะ
รับรองได้ถ้ากินตัวนี้ยาตัวนี้เข้าไปแล้ว
ครับ
รับรองว่า สบายขาครับเหมือนเหมือนอะไรนะ เหมือนขาเราเบา
อ่าตัวเบาขึ้น
เอาเออเอาอะไรออกจากขาไปอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วจะเดินแล้วจะเดินคล่องเดินเดินไม่ขี้เกียจครับ
ไม่เหนื่อย
ครับ
อืม
จากเดินได้ยี่สิบวาตอนนี้เดินได้เป็นกิโลแล้ว
ครับ
สบายใจได้แล้ว
มั่นใจไหมล่ะว่าคุณลุงเนี่ยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไป
ผมเคยคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่าดีนะที่คุณลุงชื่ออะไรนะไพโรจน์
อืม
ไพบูลย์
ไพบูลย์รอดเสมอ
รอดเสมอครับ
น่าดีนามสกุลดีรอด
นามสกุลรอดเสมอ
เออ
เสมอมาเจอกับเอนไซม์เลยรอด
ครับ ครับ
<laughs> ไม่งั้น
เนี่ย
อาจจะแย่
เมื่อสงกรานต์นะครับ
ครับ
บ้านผมอยู่โคกเทียม ผมจะเดินไปสาวส่งไปบ้านแม่ผม
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมบอกเฮ้ยของเท่านี้เดินได้ ผมพูดอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วแล้วผมว่าจับรถเครื่องมา ผมว่าจับรถเครื่องเออไม่ต้องเดินไป ผมว่าอย่างนี้ครับ
เดินไปเลย
จะเดินไหมครับ
อืมใจมันเป็นงั้นเลยอืม
อ่าใจมันถึงแล้วครับ
อืม
แต่ก่อนมันไม่อยากเดินนะครับ
ครับ
อืม
แล้วแล้วเรื่องอาหารการกินทานข้าวได้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้อย่างนี้ อย่างนี้กินได้ครับ กินได้อะไรได้
อืม
แล้วแข้งขาเนี่ยมันไม่ปวดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันไม่ปวดสลัดแข้งสลัดขาได้
อืม
แต่ก่อนเนี่ยยกไม้ยกมือคือยกมันเหนื่อยครับ
โอ้
อืม
คิดดูอะน้ำในตู้เย็นเดินไปเกาะตู้เย็นต้องนั่งลงละ
นั่งลง
เปิด
ก่อน
มันหนักมันเหนื่อย
เออเปิดน้ำกินก็ยังยากครับ
โอ้
อืม
อาการคนป่วยก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ตอนนี้ดีขึ้น
ครับ
หน้าตาสดใสอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุห้าสิบเก้าครับ
โอ้ห้าสิบเก้า
ผมมาวันนั้นลุงยังหน้าตาหมองคล้ำอยู่มาวันนี้หน้าใสเลยลุงไปทำยังไงมาเนี่ยหน้าลุงไปทำอะไรมาเนี่ย
เฉพาะยาตัวนี้นะครับ
ยาตัวนี้นะ
ครับ
ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
เอนไซม์นะคุณลุงไม่ใช่ยา
แล้ว
อืม
อ่าเอนไซม์เนี่ย
ครับ
แล้วตัวตัวอื่นผมก็ไม่ได้กินเลยครับ ผมไม่ได้แตะเลยครับ
อืม
อืม
เขาก็มาบอกยาโน้นยานี้ผมบอกผมไม่เอาแล้วครับ
ครับครับ
อืม
เพราะหมดตังค์เยอะมาหมดเยอะแล้ว
โอ
ผม้ก็ขอกินตัวยาตัวนี้ต่อไปอีกครับ
อ่าเอนไซม์ว่างเวียนเป่า
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าโมเนาะเดี๋ยวให้ลุงเดินให้ดูหน่อยไหม
ครับ
อ่า
ให้ลุงเดินแบบสบายๆได้ได้เลยไหม
ได้ครับ ได้ครับ
เออลุงลุงเดินไปไหนน่ะเนี่ยจะจะให้เดินไปทางไหนเดินทางโน้นข้ามไปทางโน้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ ได้เดินไปนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินมาให้ดู
อ่าลุงเดินได้เลย อ่าลุงลองเดินให้ดูหน่อยลุง
อ่านี่นะครับ
แต่ก่อนเหนื่อยเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างลุง
อ่าพอได้กินยาเอนไซม์เข้าไปนะครับแล้วมันเดินคล่องมันเดินอะไรนะครับ
เดินคล่องไม่เดินช้าเดินเร็วๆหน่อยเดินกลับมาใหม่ได้ลุงเดินใหม่เดินโชว์ให้เห็นเห็นเดินทางโน้นหน่อยเดิน
เออ เออ เออ
ให้แข็งแรงเลยลุง เป็นไงบ้างครับลุงเหนื่อยไหม
ครับไม่เหนื่อยครับ
อืม
เดินมันเดินได้คล่องดีครับ
แต่ก่อนได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้ครับพอเดินเข้าไปมันก็เหนื่อยแล้วครับ
เลยครับ อืม
นี้นะครับ
ตอนนี้เตะปิ๊บดังแล้วนะ
ครับ
สบายมาก
ครับก็อยากให้คุณลุงได้ ฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าเอนไซม์ว่างเวียนเป่านั้นดื่มแล้วเป็นยังไงครับเชิญครับคุณลุงครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับมาท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
ถ้าท่านเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันนี่นะครับ
ครับ
ท่านอย่านอนอยู่เฉยนะครับ ถ้าท่านนอนอยู่เฉยแล้วโรคมันจะมาอีกเยอะครับ
ครับ
มาเยอะประมาณหกเจ็ดโรคแบบผมเนี่ยครับ
สะสมไว้เลย
แล้วกินเอนไซม์ของเขาไปนี่แล้วมันจะหายหายปวดเมื่อยแล้วหายจากเบาหวานครับ
ครับผม
แล้ว เออเท่านี้เออ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับจากคุณลุงไพบูลย์รอดเสมอนะครับว่าที่ได้จากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็มาเจอกับผลิตภัณฑ์เอนไซม์หว้างเหวียนเป่านะครับและได้ใช้เอนไซม์ในการบำบัดบำรุงดูแลร่างกายนะครับทุกวันนี้นะครับคุณลุงไพบูลย์ก็สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นมาตามลำดับนะครับวันนี้นะครับทางโครงการสุขภาพดีมีรายได้นะครับก็จะมอบผลิตภัณฑ์เอนไซม์หว้างเหวียนเป่าให้กับคุณลุงไว้ดูแลร่างกายครับเชิญอาจารย์ราชวงศ์มอบให้คุณลุงเลยครับ
ครับลุงครับ
ครับ ครับ
ลุงครับผมในนามของนายกสมาคมวิทยุกระจายเสียงนะครับ
ครับ
ผมจัดรายการมาตั้งแต่ปี สี่สิบ จนได้รับ รางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรางวัลเทพทอง
ครับ
ผมกล้ายืนยันได้นะครับว่า เอนไซม์นี้ดีจริงๆจึงมาบอกนะจึงมั่นใจนะลุงนะ
ครับ ครับ
นั้นขอให้ลุงดื่มไปเรื่อยๆแล้วก็มีสุขภาพที่ดีถ้าหากว่ามีโอกาสได้ บอกกับชาวบ้านลุงบอกได้เลยนะครับว่าดีจริงลุง
ครับ
ขอบคุณมากนะลุงนะสวัสดีครับลุงครับ
นะครับ ขอบคุณคุณราชวงศ์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับและก่อนจากนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทั้งอาจารย์ราชวงศ์นะครับและก็ทั้งคุณลุงไพบูลย์
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมครับเวลาของโครงการสุขภาพดีมีรายได้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราทั้งสามท่านก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ไงเรา กินเอนไซม์แล้วมันสบายดีนะ
สบายยังไงครับ
เออเพราะว่ามันเดินคล่องมัน โรคเบาหวานโรคอะไรโรคเกาต์โรคอะไรมันหายหมดแล้วนะ
ไม่กินนี่เป็นไงคิดว่าจะเป็นไงถ้าไม่กิน
โอ้ถ้าไม่กินเขาบอกว่านอนแฟบอย่างนี้แหละนอนนอนรอความตาย
อืม
ถ้ากินเข้าไปแล้วก็ค่อยชั่วเดินได้อะไรได้
อืม
แล้วลิ้นเป็นไงลิ้น
ลิ้นค่อยชั่วแล้วครับ แต่ก่อนลิ้นแข็งพูดเออเอออยู่ครับ ตอนนี้สบาย เพราะเอนไซม์ตัวนี้นะครับที่ทำให้เราสบาย
แล้วคิดจะกินต่อไหม
อ่า ผมกินแต่มาทั้งหมดสี่กล่องนะครับ เข้า สี่กล่องแล้ว แล้วถึงทีนี้ทางเอนไซม์ว่ามีกล่องเป็นกล่องกล่องที่ห้าแล้วครับ
อืม แล้วกินดีแล้วจะบอกต่อคนอื่นไหมครับ
บอกครับ บอกเขาคนโดนพุกพิกพุกพิกอ่ะ เดินเหมือนคนเดินจงกรมเนี่ยครับ เดินกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นั่นแหละ กินไปกินตัวนี้แล้วมันจะหายหายปวดเข่าปวดขา แต่ยาตัวนี้ก็มันก็ยังว่านะครับ มันเอ่อมันก็ว่าแพงก็ไม่แพงนะครับ ถ้ามันได้ผลประโยชน์แล้วมันมันไม่แพงนะครับ
ไปหาหมอจ่ายแพงกว่านี้มั้ง
ถ้าไปหาหมอก็เขาบอกสองพันก็ต้องสองพันนะครับ เขาบอกอีกสิบวันมาใหม่ก็ต้องอีกสองพันสามพันอีก มันไปหาหมอเขาเรียกเท่าไหร่ต้องให้เขานับ ดีไม่ดีเราเป็นโรคไตพอเป็นโรคไตขึ้นมาก็ต้องไปฟอกไต อาทิตย์หนึ่งสี่พันครับ
ต้องถ่ายทุกอาทิตย์ไหมฟอกไตถ่ายทุก
ฟอกไตนี่มันต้องไปทุกอาทิตย์ครับ
อาทิตย์ละสี่พัน
อ่า แล้ว
เลยกิน
แล้วเรากินยาตัวนี้ กินเอนไซม์ตัวนี้พอกินเข้าไปแล้ว ถ้าเราไม่โรคไตเราก็หายอะไรเราก็หายนะครับ มันมันก็ดีขึ้นมาครับ เราไม่ต้องไปฟอกไตฟอกอะไรเรามากินอย่างนี้เนี่ย
ถ้า สุดท้ายแล้วถ้าคุณลุง คิดว่า มั่นใจว่าตัวเองยังฟิตปังฟิตเปี้ย ชูสองนิ้วหน่อยครับเป็นการการันตีนั่นนะครับนั่นแหละครับ โอเคเลยครับ
ครับ คนไทยคนไทยกินอะไรก็ไปถ้าว่ากินเข้าไปหายแล้วมันก็เรียกคนไทยเรียก